สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับพี่ๆสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมท่านใดนะครับสนใจพระเครื่องให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับผมหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพี่ๆพระเครื่องนะครับจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับวันนี้ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับพี่ๆวันนี้ก็เป็นวันความหวังนะครับพี่ๆขอให้เฮงๆกันทุกท่านเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากนะครับพี่ๆทักทายคอมเมนต์กันได้นะพี่ๆทักทายกันได้นะครับบางอย่างบอกราคาไม่ได้บอกราคาต้องขออภัยด้วยนะครับอยากให้ท่านที่สนใจจริงๆนะครับพี่ๆเหมือนเช่นเคยนะครับเพราะว่าลงไปนี่พี่ๆทักกันเข้ามาไวมากปิดกันไวนะครับผมท่านใดเร็วก็ได้ไปนะครับแล้วก็ดูแบบว่าตื่นเต้นดีด้วยนะครับพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเราชมองค์แรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับนี่เป็นเนื้อตะกั่วเก่าเลื่อมเงินโบราณนะพี่ๆนี่อันนี้นี่คลาสสิกจริงๆนะพี่มาแบบบ้านๆเลยนะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับเป็นพระ เนื้อตะกั่วเก่าๆนะครับผมดูง่ายมากๆนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับเลื่อมเงินก่อขอบ สมัยโบราณเปิดหน้าเปิดหลังเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะพี่นี่เก่ามากๆเลยนะครับผมนี่และที่สำคัญเป็นพระแท้ดูง่ายนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผม อันนี้ลงกล้องไปให้แบบดูกันให้ชัดเจนเลยนะพี่ๆนี่ตัดสินใจกันเลยนะครับผมเป็นพระเนื้อตะกั่วเก่านะครับไม่ทราบที่ดูง่ายมากๆนะครับผมท่านใดชอบนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับ อันนี้เป็นเกาะขอบเงินโบราณด้วยนะพี่ๆนี่คลาสสิกมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ จัดไฟนิดนึงพี่นี่ น่ารักมากๆนะครับผมองค์ต่อไปอันนี้เป็นคล้ายๆใบลานหรืออะไรสักอย่างนะพี่นี่เก่ามากเลยนะพี่ๆฝุ่นๆเลยนะครับผมเนี่ยได้มาบ้านเดียวกันนะครับผมเป็นว่าท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับอันนี้ก็ตะโพนไหมพี่น่าจะเป็นพวกตะโพนพวกอะไรไหมที่เขาเรียกกันนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ เก็บเก่าจริงนะพี่ๆเป็นเหมือนพวกใบลานพวกอะไรนะครับนี่อันนี้คือแบบโหฝุ่นคักเลยนะพี่ๆดู น่ารักมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางแล้วก็จุ่มรักนะครับผมก็สอบถามกันเข้ามานะครับมาแบบบ้านๆดีนะครับผม ท่านใดชอบนะครับก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมเป็นลูกกองลูกตะโพนลูกอะไรนะพี่ๆนี่เก่ามากๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปสมเด็จเก่านี่อันนี้เจ้าของห่วงมากเลยนะพี่แต่ว่าผมก็ซื้อรวมมานะพี่เนื้อแบบบึกเลยนะพี่ดูจากงานกรอบนะพี่ๆดูจากงานกรอบเป็นกรอบแบบเหมือนพวกสมัยก่อนพุกสมัยก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนิดนึงนะพี่ๆนี่เก่าจริงนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมเดี๋ยวแกะให้ดูนิดนึง มีกรอบตันเลทให้1ใบนะพี่ๆ นี่ ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับเป็นสมเด็จ3ชั้นเก่าๆเลยนะครับผมเนื้อแบบสังขยาแยะๆเลยนะพี่ๆนี่เดี๋ยวลงกล้องให้ดูเลยนะครับผมเนี่ยท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับผมแล้วก็มีมวลสารเต็มเลยนะพี่ๆมีเม็ดแดงเม็ดขาว เนื้อกัญญาศาสตร์เลยนะครับผมเนี่ยเอาเป็นว่าท่านใดดูชอบนะครับอันนี้สมเด็จพูดถึงสมเด็จนะครับพี่ๆเราก็ไม่ได้มีความรู้ ถึงขั้นถึงดูพวกสมเด็จเป็นนะพี่ๆอันนี้เหมามาตามบ้านติดมานะครับผมอันนี้ท่านใดดูชอบหรือมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับแต่พูดถึงนะครับพี่ๆพิมพ์ทรงเขาสวยงดงามจริงๆนะครับผมเนี่ย องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายเลื่อมเก่าเลยนะพี่หลวงปู่ทวดนะครับนี่วัดช้างให้นะครับผมเนี่ยรูปถ่ายเก่าบานใหญ่นะพี่เลื่อมพลาสติกวินเทจโบราณด้านหลังก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะพี่ๆนี่เป็นรูปถ่ายพระอาจารย์ทิมนะครับผมท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่รูปถ่ายเก่าๆเลยนะครับหลวงปู่ทวดอันนี้น่าจะเป็นยุคเก่ายุคสมัยหลวงปู่ทิมสร้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อแพรน่าจะออกวัดโบสถ์นะครับพี่ๆนี่เป็นสมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรเขาจะพิมพ์เหนอะๆเลอะๆอย่างนี้นะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับผม อันนี้ก็สมเด็จเนื้อแบบเลอะๆเลยนะครับอันนี้ก็จะขึ้นตามมุ้งนะครับสมเด็จก็ขึ้นตามมุ้งเต็มเลยนะพี่ๆนี่หล่อธรรมชาติดีนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับเป็นสมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรนะครับผม วัดพิกุลทองนะครับ องค์ต่อไปนะพี่ๆจะเป็นอันนี้สวยแชมป์เลยนะพี่ๆเป็นพระ เนื้อชินหลวงพ่อดำนะพี่ๆอันนี้ประหลอดเดิมๆเลยนะครับผมนี่อันนี้ถือว่าแชมป์เลยนะครับมีด้านล่างเขาก็จะมีพวกเขี้ยวพวกอะไรฝังนะครับพวกหลวงพ่อดำเนี่ยครับนี่ยังมีให้เห็นอยู่นะครับผม ขาวโบ๊ะเลยนะครับหลวงพ่อดำท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับพระสวยมีหน้ามีตาผิวประหลอดคือแห้งๆขาวจั๊วเลยนะพี่ๆน่าเก็บมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านก็เป็นเกจิยุคเก่านะครับมีประสบการณ์นะครับผมอันนี้ดูง่ายมากๆน่าเก็บนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้แล้วก็ได้หลวงพ่อแช่มมานะพี่เป็นเงินลงยานะพี่ๆนี่เป็นเขาเรียกว่าเหรียญเม็ดแตงเงินลงยาสีนิยมนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับเม็ดแตงหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับไม่ได้ผ่านการใช้ อันนี้คือแบบเดิมๆนะครับยาติดเดิมๆไม่มีกระเทาะเลยนะพี่ๆนี่สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้พระประหลอดมาอีกนะครับพี่ๆมีสั่งเข้ามาหลายท่านนะครับเป็นพระประหลอดเก่าๆแบบนี้นะครับพระอาจารย์นะครับพี่ๆสมัยก่อนที่จะเล่นแร่แปรธาตุต้องโหสำเร็จวิชาชั้นสูงนะครับองค์นี้มามีกรอบเลยนะครับนี่ประหลอดเก่าๆนะครับเป็นพระพุทธท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับหลักร้อยเบาๆแล้วกันนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับเอาแค่ อันนี้เอาแค่700แล้วกันนะพี่ๆลองดูกันนะครับผมท่านใดชอบก็ว่ากันมานะครับผมและอันนี้เป็นสมเด็จองค์จิ๋วอันนี้ไม่ทราบที่นะพี่ๆเนื้อเก่ามากเลยและตาองค์เขาก็จะมีเหมือนเม็ดอะไรไว้สักอย่างนะมาแปะไว้อย่างเงี้ยนะครับผมนี่อันนี้ไม่ทราบที่นะครับเนื้อแบบโอ้โห เนื้อดีมากเลยนะพี่ๆนี่เป็นสมเด็จเนื้อผงคะแนนเล็กๆนะครับสวยๆเลยนะครับผมเอาเป็นว่าท่านใดรู้จักนะครับ มีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้ปิดตาหลวงพ่อตาบอันนี้จะหายากกว่าพิมพ์สี่เหลี่ยมนะพี่ๆปกตินะพี่ๆเราจะเห็น เป็นสี่เหลี่ยมเนื้อขาวๆอันนี้เป็นสามเหลี่ยมเนื้อสีดำเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับสุดยอดเกจิเมืองสระบุรีนะพี่ๆสวยคมชัดผิวพรรณวันนะคือไม่ได้ผ่านการใช้ฝุ่นๆบ้านๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆโอ้โหวันนี้เยอะหน่อยนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อขอมปกโพเนื้อลายนะพี่ๆอันนี้จะหายากนะครับนี่หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะครับอันนี้เอาไม่แพงนะพี่เอา300พอนะครับท่านใดไวก็ปิดได้เลยนะครับแล้วก็ได้เสือหลวงพ่อกวยมานะครับกระไหลทองปี21นะพี่ๆ เสือหลวงพ่อกวยปี21มีลงหนังสือมีอะไรนะ อันนี้น่ารักมากๆเลยนะครับผมท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมกระชุบกระไหลทองเดิมๆเลยนะครับ องค์ต่อไปเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับเป็นแหวนหลวงพ่อหินนะพี่ๆวัดหนองนานะครับผมนี่ท่านใดรู้จักนะครับซึ่งเป็นเกจิดังของลพบุรีนะครับอยู่ทางพัฒนานิคมนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับเป็นแหวนชุบนิกเกิลเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆถือว่า สภาพสมบูรณ์ท้องวงเดิมๆนะครับท่านใดรู้จักมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้เหรียญวัดนางพญาอันนี้นี่พิธีใหญ่มากๆเลยนะพี่ๆเหรียญวัดนางพญาเกจิสายเหนือเกจิหูภาคกลางปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับเอาแค่300พอนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะพี่ๆฝุ่นๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่ มีโค้ดตอกนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับผมดูง่ายมากๆนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่นิยมแต่ราคาไม่แพงมากนะพี่ๆแล้วก็ได้รูปถ่ายหลังตะกรุดหลวงพ่อเคนมานะพี่ๆนี่อันนี้เป็นรูปถ่ายหลังตะกรุดหลวงพ่อเคนเลื่อมเดิมจากวัดนะครับผมเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับน่าเก็บมากๆนะครับวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับผมแล้วอันนี้ก็เป็นตะกรุด9กลุ่มนะครับเป็นครูบาวังนะพี่ๆอันนี้ก็เลื่อมวินเทจเก่าๆเลยนะพี่กูกรอบเก่ากึกเลยนะครับผมอันนี้ก็ได้เหมาตามบ้านมานะพี่ๆท่านใดชอบ มีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้สมเด็จเก่าๆอันนี้ไม่ทราบที่นะครับนี่ลึกลับเยอะจังเลยพี่บ้านหลังนี้คือแบบโอ้โหเก่าๆนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ทราบที่นะครับพี่ๆเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะ นี่สมเด็จเนื้อเก่าๆดีนะครับฝุ่นๆนะครับผมนี่อันนี้เนื้อดีมากๆเลยนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับ สมเด็จไม่ทราบที่นะครับพระก็น่ารักดีนะครับเดิมๆและอันนี้ก็ติดมาองค์นะพี่ๆเป็นหลวงพ่อพวงนะพี่ๆเผื่อท่านใดดูชอบนะครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะพี่ๆนี่จังหวัดน่าจะนครสวรรค์นะครับผมเนี่ยท่านใดชอบเนื้อหาก็ ใช้มานะครับทองแดงแล้วมีห่วงเชื่อมเลยนะพี่ๆนี่ห่วงเชื่อมเก่านะครับพี่ผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นเครื่องราชนะพี่ๆตามงกุฎ นี่อันนี้เดิมๆนะครับนี่สวยมากๆเลยแผลแถบเดิมๆไม่ได้ใช้เลยนะครับท่านใดชอบนะครับก็ยินดีแบ่งปันนะครับเนี่ยหลังด้านหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์ภปรเครื่องราชลงยานะครับคลาสสิกมากๆเลยนะพี่ๆแล้วก็ได้พระชัยหลังช้างมา2เหรียญนะพี่ๆอันนี้เอาเหรียญละแค่200นะครับหลังภปรนิยม ปลุกเสกเกจิอาจารย์แบบเยอะมากๆนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อเปิ่นนะครับปี30นี่น่าเก็บมากๆอันนี้แท้ดูง่ายสวยแชมป์เลยนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นเมตตานะพี่นั่งผ่านปี58อันนี้สวยมากเลยนะครับซองเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านแกะบล็อกแกะพิมพ์ได้สวยนะครับรุ่นนี้ ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับมีหมายเลขตอกด้วยนะพี่ๆนี่ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆแล้วก็องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อบุญมีนะพี่ๆหลวงพ่อบุญมีวัดสิงห์ทองนะครับเลื่อมกรอบเก่าวินเทจเลยนะพี่นี่อันนี้ก็เอาไม่แพงเอาแค่350พอนะครับหลวงพ่อเป็นเหรียญรุ่น2นะครับปี2118หลวงพ่อบุญมีวัดสิงห์ทองนะครับจังหวัดลพบุรีองค์สุดท้ายของเราเป็นพระยันเก่านะพี่ๆเป็นพระยัน อกเรานะครับวัดพระพุทธชินราชอันนี้นี่หายากมากๆนะพี่ๆมีตาปั๊มนะครับผมนี่พยันอกเรา2 ซี่กว่านะครับอันนี้เก่ามากจะถ่ายยากนิดนึงนะพี่ๆเพราะว่าอยู่แบบว่าผ้าเขาผืนใหญ่พอสมควรนะครับผมนี่เป็นผ้าอกเรานะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับสภาพเก่าเก็บของจริงนะพี่ๆพิธีปลุกเสกไม่ต้องพูดถึงนะครับยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับผมยังไงก็สอบถามกันเข้ามานะครับพี่ๆยินดีนะครับแบ่งปันยังไงผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับท่านใดสนใจนะครับองค์ไหนก็แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์หรือโทรมาได้เลยครับยังไงผมขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ